สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับปู่สิงห์ ปู่สิงห์ครับ รอบนี้ครับเราฝันเกี่ยวกับผีตายโหงอีกแล้วครับ เราฝันยามใดถ้าหากว่าเกี่ยวกับผีตายโหงน่ะ ส่วนใหญ่ครับเลขจะมา แล้วก็จะมาเป็นเลข3ตัวด้วย งวดนี้ครับ ลองมือนะครับ พิจารณาดูครับ 16 ตุลาคม 67 ความฝันทุกความฝันมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึก การจินตนาการของคนคนหนึ่งครับ ไม่สามารถบังคับให้เลขมันออกได้ตรงๆเหมือนที่เราจับวางได้ครับ แต่ความฝันของปู่สิงห์หลายครั้งหลายงวดที่ผ่านมาครับเลขจะออกเป็นเลข3ตัว แล้วก็ตรงๆเนี่ยหลายงวดมากๆครับ แล้วก็งวดทุกงวดที่ผ่านมาแกจะฝันเกี่ยวกับผีตายโหง งวดนี้ครับปู่สิงห์ฝันว่าผีตายโหงครับมาบอกเลข ลองมั้งครับจดไว้เพื่อเป็นแนวทางเอาไว้เปรียบเทียบกับเลขของใครก็ได้ครับ ปู่สิงห์มันฝัน ว่าเพิ่นเนี่ย ฉันเขาอิ่มแล้วไปถือสาดกับหมอนแล้วก็ หนังสือสวดมนต์ มันร้อนอยู่ในกุฏิมันร้อน แกก็เลยว่าอุ้ย ไปหานอนเย็นๆอยู่ในป่าก่อนหน้าก่อนมา แล้วตัวเองก็ถือสาดถือหมอนครับแล้วก็ถือ พิธี สวดมนต์ครับ ไปนอนอยู่ในป่า <coughs> ป่าที่ว่านะครับก็คือเป็นป่าช้า แกก็ไปนอนอยู่ในป่าช้าครับช่วงเวลาฉันข้าวเสร็จ บ่แม่นหาโมงเลย คือสันจังหันนี่แหละสันข้าวเช้านี่แหละ สันอิ่มแล้ว แกบอกว่าแกอยากไปพักผ่อนสวดมนต์ท่อง พิธีอยู่ในเย็นๆเลยเพื่อที่จะไปปูสาดนั่งครับ แล้วก็เข้าไปนอนอยู่ในป่าช้าไปสวดมนต์ป้องแป้งป้องแป้งน้องแนงน้องแนงครับอยู่ในป่าช้าสวดไปสวดมาครับ เพิ่นบอกว่านั่นก็ฝัน เผลองีบหลับ เผลองีบหลับ แล้วในความฝันเพิ่นบอกว่า มีไผกับบ่ฮู้มาปลุกให้เพิ่นตื่น ประมาณว่าผู้เฒ่านี่แหละ ตอนแรกน่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่อยากตื่นดอกเพิ่นว่าอากาศมันดี มันเย็นเย็นแฮงมันเย็นสดชื่นมากเลยอยากนอนต่อ เหตุผลที่ลุกน่ะบ่แม่นว่ามีคนมาปลุกไหน เหตุผลที่ลุกน่ะ เฮาเหม็น เฮาเหม็นเฮาเลยตื่น ปู่สิงห์ก็เลยตื่นครับ ในความฝัน เพิ่นตื่นขึ้นมาในป่าช้าล่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกใจบ่นี่เห็นคนนั่งอยู่ปลายเท้าครับ จะเรียกว่าคนได้ไหมล่ะ จะเรียกว่าคนกับบ่ได้นะ เหมือนกับเป็นคราบน้ำเหลืองน้ำหนองครับนั่งเป็นรูปร่างอยู่แหละ แต่ก็ถ้าเรียกเป็นคนก็คงไม่ได้นะ มาปลุก พูดได้เลยนะมาปลุกปู่ลุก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 ประมาณนี้ครับมาปลุกเพิ่นน่ะ แล้วปู่สิงห์ก็ ขยับตัวไม่ได้ สั่น สั่น เลยในความฝันสั่น ลุกไปไหนไม่ได้ แล้วก็ช่วงที่ว่าตัวเองลุกขึ้นมาในความฝันน่ะปู่สิงห์บอกว่ามันค่ำ มันมืด มันงงมากๆตัวเองเดินเดินเดินเข้ามาในป่ามานอนกลางเว้นน่ะ มัน2 โมงกว่าๆยังบ่ฮอดพอ3 โมงเช้าด้วยซ้ำแล้วมานอนแค่แป๊บเดียว แล้วก็มีเสียงมาลุกลุกลุกตื่นลืมตาตื่นขึ้นมามันกลายเป็นกลางคืน มันกลายเป็นมืด ปู่สิงห์ตกใจ แต่ว่าข้างหน้าที่ว่าปู่สิงห์เห็นเนี่ยก็คือมันเป็นรูปร่างเหมือนกับ คนเน่าเปื่อยนะ เห็นชัดเจนมากเลยถึงจะเป็นกลางคืนก็ช่างแต่ว่าเห็นชัดเจนมากเลย จะตกใจอันไหนดีก่อน1ตื่นขึ้นมามันเป็นกลางคืน2ลืมตาขึ้นมาเห็นผีตายโหงนั่งอยู่ปลายเท้า แกไม่รู้แกจะตกใจอะไรดีก่อนครับแกบอกว่าแกตกใจทุกอย่างเลยในความฝัน แล้วตัวเองครับ นั่งสั่น แล้วก็ได้ถือคัมภีร์ครับถือไอ้พิธีสวดมนต์นะครับขึ้นมาแล้วก็มาสวดแผ่เมตตาสวดอิติปิโสครับสวดหลายๆอย่างเลยครับ สวดแต่ผีตายโหงก็ไม่ลุกหนีไปไหนก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งอยู่นั่นแหละ ทั้งกลัวทั้งมืดทั้งเหม็นปู่สิงห์แกบอก เขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับปู่สิงห์นะเขา ปลุกแค่ปู่สิงห์คำว่าลุกลุกลุกแค่นั้นเองในความฝัน หลังจากนั้นครับปู่สิงห์แกบอกว่าแกสวด พิธีหลายๆอย่างครับแล้วจากนั้นคือผีตายโหงครับ ก็ลุกนะไม่ได้หายนะ ไม่ได้หายแวบหนีนะ เขาอาจจะนั่งเบื่อนั่งหยังสักอย่างก็ได้ ผีตายโหงครับก็เลยลุกเดิน หายไปเลยครับเข้าไปในป่าเลย หลังจากนั้นล่ะ ประมาณว่ามันมีควันอะไรสักอย่างครับเหมือนกับเฮา สุมไฟ แล้วก็มันมีควันครับฟันฟันฟันแล้วก็บางอย่างครับมันเข้าตากับปู่สิงห์ เข้าตาแบบ ขยี้ตา แล้วมันกลายเป็นสว่าง ตอนที่ว่าปู่สิงห์อยู่กับผีเนี่ยมันเป็นกลางคืน แล้วมันมีควันครับเข้ามาแสบตา ปู่สิงห์ขยี้ตาครับแล้วก็มันกลายเป็นสว่างครับ แล้วสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่าตรงที่ว่าผีตายโหงครับนั่งมันกลายเป็นตัวเลข มันกลายเป็นตัวเลขเหมือนกับจอมปลวกมันขึ้นมานะมันคล้ายๆว่าเป็นจอมปลวก เป็นตัวหนังสือขึ้นมาแล้วปู่สิงห์เห็นตัวเลขครับคือเลข6 9 7 6 9 7นี่คือเลขปู่สิงห์เห็น6 9 7ก็ระวังเด้อกบนาเด้อ อาจจะเป็น6 6 7 9 9 7ก็ได้เด้อกบนาเด้อจำได้บ่3 ปีที่แล้วมันเคยออก99997 ปู่สิงห์แกบอกให้ผมนะแกบอกว่าแกเห็นนั่นคือ697แต่แกบอกกับผมว่าเวลาไปซื้อเนี่ยระวังเด้ออาจจะเป็น997หรือ667ก็ได้ นั่นคือปู่สิงห์แกบอกคือแกเห็นก็คือ697ครับ แต่ปู่สิงห์น่ะบอกเลขกับผมเพิ่มเติมก็คือว่า ถ้าหากว่ามากน้ำก็ซื้อเด้อ536กับ936ผมเลยถามว่าเป็นเลขหยัง เป็นเลขของความฝันของงวดที่แล้วมันยังไม่ออกเพิ่นว่า งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ปู่สิงห์ไม่ได้เล่าความฝันให้ผมฟังนะ แล้วปู่สิงห์ก็บอกว่า ฝันได้เลข536กับ936มันยังไม่ออก งวดนี้ลองตามมึงเด้อคือ536กับ936ของฝันของงวดที่ผ่านมาแกให้ผมตามงวดนี้ครับลองตามมึงกันเลยครับเผื่อมันจะมาแต่เลขเม็ดเดียวหางเดียวก็คือ697นี่คือตัวเลขของปู่สิงห์ ผมก็จำได้นะครับ ช่วง ผมไปกระท่อมหลวงปู่ งวดนั้นครับเลขมันออก99997 <coughs> ผมจำได้ว่าผมเคยซื้อลอตเตอรี่เลขนี้นะครับ ผมซื้อนะ ผมซื้อ899997ผมผิดแค่ตัวเดียวครับผมจำได้ว่าผมผิดแค่ตัวเดียว รางวัลที่1งวดนั้นผมซื้อหาใบ9เลขมันออก999997เลขมันออกรางวัลที่1แต่ว่าผมซื้อ899997ผมซื้อ งวดนี้เห็นบ่ครับจูๆครับปู่แล้วก็บอกว่า697ก็จริงระวัง997หรือ667เด้อว่าซั่นแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ ก็ลองมาครับ16ตุลาคม67 <coughs> ก็ฝันก็เป็นเพียงแค่ การจินตนาการแต่ส่วนใหญ่ครับปู่สิงห์จะมาเลขบนตลอดเลยเรามาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้รางวัลที่1ก็ได้ครับขอให้ทุกคนโชคดีมั่นๆทุกท่านครับผม